นะคะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีอีกนะคะวันนี้ต้องขออนุญาตเพราะว่าแบบคันปากมากนะคะกวนตีนกันมากนัก นะคะ อีกระหล่ำตกรถขนผักนะคะไลฟ์สดไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อใครนะเป็นอะไรมั่งละกระตุ้งกระติ้งเหี้ยอะไรของมันดูแคลนเขาสารพัด ขอโทษนะคะเขาไปขับถ่ายบนหัวมึงหรือไง ไปด่าเขาเอามันเรียกยอดคนติดตามนะคะโอ้โหเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งนักการเมืองมาตลอดไม่มีใครสนใจดูมึง มาด่าแพทองธารมาด่าทักษิณมาด่าเสื้อแดงมาด่าเพื่อไทยเท่านั้นแหละค่ะไอ้พวกติ่งทั้งหลายก็เข้าไปโอ้โห นะ ไลฟ์สดเสร็จก็ขายของมึงต้องขอบคุณเขานะคะ เพราะว่ามีทำให้มีลู่ทางทำมาหาแดก ต้องขอบคุณเขาค่ะถ้าเกิดว่ามึงไม่ได้ด่าเขามึงก็ไม่รู้จะทำอะไรแดกค่ะอันนี้พูดตรงๆนะคะ มาอ้างอย่างนู้นอย่างนี้นะคะเคยทำร้ายกันทั้งพ่อเขามาถึงอาเขามาถึงรุ่นลูกเขามึงยังไม่เลิกนี่มึงต้องเป็นคนยังไงที่บ้านมึงเอาอะไรให้แดกคะ จิตสำนึกของความเป็นคนพวกมึงมันมีไหม นะคะเที่ยวมโนว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรเนี่ยทั้งที่มึงไปได้ค่าเขาแล้วสุดท้ายทำไมเขาเป็นนายกสุดท้ายมึงคืออะไรมุดอยู่ใน TikTok กันแหละ ควายยังไม่สำนึกอีก ส่วนไอ้คางคกวันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าขอบคุณคุณแต้นที่ออกมาพูด และดิฉันเชื่อว่าถ้ายังไม่หยุดพูดนะคะมึงไม่รอดแน่ อาจจะไม่รอดเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าทักษิณจะไปแจ้งความมึงหรือว่าฝ่ายการเมืองที่ไหนเขาจะไปยุ่งกับมึงนะคะ วันไหนมีคนไปยื่นนะคะไปร้องให้ถอนประกันเนี่ยมึงโดนแน่ เพราะเงื่อนไขในการให้ประกันไม่ได้ให้มึงออกมาพูดแบบนี้ วันดีคืนดีไปนั่งพูดอยู่กับใครรู้ไหมคะ ไปด่าทักษิณ นะไปด่าทักษิณไปด่าพรรคเพื่อไทยแล้วก็ไปด่านายก กับไอ้พวกที่มึงเองเนี่ยนะเคยช่วยกันด่าเขารุมกระทืบเขา มึงอะตระบัดสัตว์ตั้งแต่ตอนก่อนออกจากคุกแล้วค่ะไอ้ควายมึงไม่ต้องมาด่าคนอื่น นะคะมึงทำได้ยังไง วันดีคืนดีมึงไหลรวมกันวนๆเข้าบ่อเกิดไปโงกอยู่ในคอห่านเห็นแต่หน้าพวกมึงแล้วก็มานั่งด่าเขามึงสูงส่งตรงไหน คำก็นักโทษสองคำก็ต้องกลับไปติดคุกก้มลงดูกำไล EM ที่ข้อเท้ามึงด้วยคังคก มึงยังไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ ส่วนทักษิณชินวัตรเขารับพระราชทานอภัยโทษแล้ว ส่วนมึงเนี่ยไม่รู้จะได้กลับคุกวันไหนมันไม่ได้อยู่ตลอดไปแล้วค่ะก็ยังแปลกใจว่ายังไงมันออกมาพูดอะไรได้เยอะแยะมากมายมีใครเป็นแบ็คหนุนหลังอยู่เหรอมึงถึงได้ออกมานั่งพูดแจ๋วๆอยู่อย่างนี้ ไม่ต้องห่วงฮะ คือจะมาพูดอะไรเอามันฝ่ายเดียวไม่ได้ แล้วเขาปล่อยให้พูดมาเป็นปีเนี่ยนะคะก็ยังไม่รู้สึกสำนึก มึงจะโกรธจะแค้นอะไรมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะเอาเรื่องของคือเกลียดเขาแล้วทำไมถึงไปพูดถึงเรื่องการเมือง คนที่ทำรายการเอาคนออกมาแล้วก็มันสร้างความแตกแยกสร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนสร้างอะไรที่บิดเบือนกับสังคมแล้วก็ประเทศชาติเนี่ยมันทำไมถูกยกย่องทำไมถูกสื่อเนี่ยนะเชิญไปลอยหน้าลอยตาพูดมันมีความสำคัญอะไร ประเทศไทยเนี่ยนะที่ฉันบอกว่า ถ้าไม่ได้มีคนพวกนี้นะฮะมันจะเป็นยังไง คนที่ดีคนที่เก่งกว่ามันมีเยอะแยะมากมายแต่เพราะจริตของไอ้พวกที่เป็นนักจัดรายการหรือจริตของช่องหรือจริตของผู้ที่เป็นเจ้าของรายการเนี่ยจริตมึงต้องการไอ้คนคนนี้มานั่งพูดแทนใจมึงถูกต้องไหม มึงก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้มีความสำคัญอะไรแต่ว่าเขามาพูดแล้วมันสะใจมึงไงมึงจะพูดเองไม่ได้เพราะมึงจะโดนฟ้องโดนอะไรนู่นนี่นั่นมึงเป็นสื่อ นะฮะถ้าเกิดว่ามึงไม่ชอบมึงจะเชิญออกมาเข้ามาพูดเหรอเพราะนั้นมึงอ่ะตัวมึงเองอ่ะไอตัวคนที่เชิญนี่แหละตัวแสบตัวดี นะคะแล้วเสร็จแล้วก็มาถ้าเกิดว่าไปว่าอะไรเขาบอกว่าไปคุกคามสื่อเวลามึงคุกคามชาวบ้านเขามึงเคยคิดบ้างไหมมึงเป็นแค่สื่อสื่อไม่ใช่เทวดาสื่อดีก็มีสื่อไม่ดีก็เยอะแยะสื่อสารมวลชั่วอย่างพวกมึงไม่ควรจะอยู่มาได้ขนาดนี้ด้วยซ้ำไป นะคะส่วนไอหัวเหม่ง มาแซะโอ้ยตอนนี้เวียดนามเนี่ยนะเขาปรับเขาปฏิรูประบบราชการแล้วเมืองไทยยังไงเหรอไม่กล้าพ่อมึงดิ เขาทำมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยแล้ว นะคะแล้วอยากจะถามว่ามึงพูดทำไม ระบบราชการในประเทศไทยเนี่ยดิฉันบอกว่ามึงเคยแตะได้เหรอ มึงลองบอกสิว่าจะปฏิรูปอะ ปฏิรูปปากมึงก่อนค่ะ นะคะระบบราชการดิฉันบอกว่ามันเป็นอะไรที่ มันไม่ใช่อยากจะปฏิรูปมึงก็ทำได้ ทักษิณเขาทำมาแล้วถ้าไม่ถูกรัฐประหารป่านนี้เนี่ยนะคะข้าราชการมันจะต้อง อะไรต่ออะไรกว่านี้ จำได้ไหมคะข้าราชการที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเหมือนเจ้าเป็นเจ้าคนนายคนคมนะคะประชาชนเวลาไปติดต่ออะไรดิฉันยังเคยเจอเลย ตั้งแต่มีพรรคไทยรักไทยขึ้นมามันกล้าไหมล่ะคะ ในที่สุดต้องทำตัวให้คือมีทักษิณมีพรรคไทยรักไทย ข้าราชการถึงได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นเนี่ยมีหน้าที่รับใช้ประชาชนค่ะไม่ใช่มาเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ไม่ใช่มาเป็นเจ้านายประชาชน ข้าราชการดีๆมีนะคะอันนี้ต้องขออภัยอันนี้พูดถึงคนที่ไม่ดี นะคะไม่ดีก็ต้องว่ากันเพราะคุณรับเงินเดือนที่เป็นภาษีประชาชนคุณเข้ามาเป็นข้าราชการคุณต้องย่อมรู้อยู่แล้วว่าคำว่าข้าราชการนะคะคุณจะมาเป็นใหญ่เป็นโตไม่ได้ซีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ประชาชนต้องเหนือกว่าคุณนะคะไม่ใช่ให้ประชาชนเขานอบน้อมเข้าไปหาคุณอย่าหลงประเด็นอย่าหลงผิดนะคะมีเครื่องแบบใส่มีหัวโขนใส่เวลาที่คุณถอดพวกนี้ออกคุณก็เป็นประชาชนเหมือนกับเราที่สำคัญเลยก็คือนะคะประชาชนนั้นเลี้ยงข้าราชการเลี้ยงยันตายอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเยอะ นะคะ อย่างกรณีของไอ้เหม่งเนี่ยดิฉันบอกว่ามึงทำมาหากินอะไรถ้าไม่ได้ทำสื่ออยู่ที่ช่อง ที่มีภาษีประชาชนไปค้ำจุนอยู่ปีละ 2,000 กว่าล้านเนี่ย มึงจะทำอะไรกินคะ แล้วแทนที่จะใช้สื่อตรงนี้นะคะเป็นกระบอกเสียงเป็นอะไรนะคะที่จะทำให้ประเทศชาติดูดีมีชาติตระกูลช่วยกันพัฒนาประเทศประเทศเจริญแล้วมึงจะตายห่ากันหรือไง ออกมาพูดแต่ละอย่างนะคะดิฉันบอกว่าจะปฏิรูประบบราชการปฏิรูปพวกมึงนั่นแหละค่ะ นะคะเลิกหาแดกเลิกเกาะไทย PBS สักทีค่ะนั่นคือภาษีประชาชนที่ไม่ได้มีใครเนี่ยนะคะที่จะชอบให้พวกมึงไปนั่งด่าเขาบนภาษีของเขา นะจำพวกมึงกันเอาไว้ให้ดี ส่วนอีคุณหญิงนายอีนี่ก็เป็นสาวกสันติอโศกมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เป็นเด็กจำลองก็รู้ๆกันอยู่แล้ว วันดีคืนดีนะคะออกมาพูดบอกว่าผิดหวังรัฐบาลที่ปัดตกบำนาญประชาชนเอาบำนาญประชาชนนี่มันเป็นนโยบายของใครคะอีเปรต นโยบายของเขาเองเขายังไม่มีปัญญาทำจนครบเลยนี่เขาเพิ่งเข้ามาแค่นี้ แล้วมึงก็รู้ดีอยู่แก่ใจนะคะว่าบำนาญประชาชนมันทำไม่ได้ เพราะตอนนี้ดิฉันบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลทำอย่างเช่นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะคะที่เขาแจกประชาชนเนี่ยมึงด่าทุกวัน อะไรทุกวันแต่ว่าเป็นของมึงแล้วมันดีเหรอถ้าเป็นของเพื่อไทยทำนี่คือมันไม่ดีมันไม่ได้ไม่มีทางทำได้ไม่มีปัญญาจะไม่มีใครได้เงินสักบาทแต่พอเป็นของมึงคือดีผิดหวัง แล้วไปแหกปากบอกพี่น้องประชาชนว่าเจ้าข้าเอ้ยวันนี้รัฐบาลแพทองธารนายกอุ๊งอิ๊งปัดตกบำนาญประชาชนแล้วค่ะ แล้วได้ผลไหมฮะมีแต่เขาด่ากลับ มึงคิดมาได้ยังไง นะคะคนละ 3,000 กูก็อยากได้แต่มันทำได้ไหมล่ะเอาเงินที่ไหนมันต้องคิดแบบนี้ ตั้งหน้าตั้งตาแต่จะด่าไม่แหกตาดูนะก่อนหน้านั้นเนี่ยตอนที่มีการ เลือกตั้งเมื่อปี54ก็หวังเลยเนาะว่าตัวเองอาจจะนู่นนี่นั่นสุดท้ายเขาไปเอาน้องสาวเขาขึ้นมา ก็สำเร็จค่ะถ้าเป็นมึงอาจจะไม่ได้ก็ได้ถ้าเขาเลือกมึงเขาอาจจะไม่ได้ชนะการเลือกตั้งก็ได้ เขาเลือกน้องสาวเขาเข้ามาแค่40กว่าวันได้เป็นนายกนะคะพอมาถึงตอนนี้เขาก็เลือกลูกเขา นะมึงไปตั้งพรรคการเมืองเองเวลาไปหาเสียงเนี่ยนะมึงยังตกปลาในบ่อเพื่อนเลย เขามีหลักฐานนะไม่ใช่ไม่มี แล้ววันนี้มาสิ้นหวังอะไรมึงมาหวังอะไรกับกูคะมึงก็ไปอยู่ฝ่ายค้านมึงก็ไปเกาะกันอยู่นู่น แล้วมาเอาความหวังฝากไว้ที่กูทำไม พรรคเพื่อไทยมีหน้าที่นะคะไปทำให้มึงมีหวังเหรอคะ เขาต้องทำให้ประชาชนมีหวังไม่ใช่มึง นะคะส่วนถ้าอยากจะทำจริงๆดิฉันบอกว่าความจริงไม่ต้องมึงก็ได้ ทำเศรษฐกิจให้ดีๆสิพรรคเพื่อไทยก็มีปัญญาทำรัฐสวัสดิการนะคะพูดกันเมาพูดกันมันมากแล้วถามว่าจะทำยังไงในเมื่อการเก็บภาษีเขาจะขึ้นภาษีมึงก็ด่า รัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหนถ้าไม่ได้เอามาจากภาษีพอเขาขยับว่าจะขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มนู่นนี่นั่นก็แห่กันออกมาด่า มึงเป็นประเทศที่ดิฉันบอกว่ามึงจะเจริญได้ยังไง นะคะ อย่างที่บอกว่าโอ้เวียดนามเขาปฏิรูประบบราชการเขาทำได้ค่ะเพราะเขาไม่มีสื่อเหี้ยๆอย่างมึง นะประเทศเขาคือแบบคนที่เขาเป็นผู้นำเขาสามารถทำอะไรก็ได้ประเทศเขาไม่ได้มีสื่อสารมวลชั่วอย่างพวกมึง นะที่คอยด่าไปยันลูกยันหลานลูกเขาตัวเล็กๆ2 ขวบ 3 ขวบมึงยังด่าเลยพวกมึงมันเป็นอะไรกัน
Dangerous group that we're dealing with now.
นะ อีกคนที่ผิดหวังทั้งนั้นล่ะค่ะที่มาแทงพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะคะแล้วบางคนไม่ได้แทงข้างหลังแม่งแทงตรงหน้าเลย พรรคการเมืองบางพรรคก็แทงให้เห็นเห็นแล้วยังไง ไปไม่เป็นก็ต้องกลับลำค่ะวันนี้ดิฉันบอกว่า อย่าลืมนะคะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยวันนี้นโยบายของเขาเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องไอ้ที่แหกปากบอกให้เพื่อไทยยุบสภา มึงระวังไว้เถอะ เฟส 3นะคะที่จะได้ 10,000 บาทอายุตั้งแต่16 ปีขึ้นไปถ้ามึงไปกดดันให้เขายุบสภาเกิดการยุบสภาขึ้นมาเมื่อไหร่ คนเหล่านี้เขาเสียผลประโยชน์เขาจะเอามึงไว้ไหมคะกูถามมึงหน่อย นะคะ แล้วยังมีเรื่องของไอ้พวกที่แบบว่าออกมาพูดทวงบุญคุณพรรคเพื่อไทยได้อานิสงส์จาก การตายของประชาชน ได้อานิสงส์จาก80 ศพแล้วไม่ต้องมาพูดนะว่า 7.5 ล้านเนี่ยไม่ต้องมาทวงบุญคุณควาย พรรคเพื่อไทยไม่เคยทวงบุญคุณและ 7.5 ล้านเนี่ยเขาก็ออกเป็นพรบจ่ายไปยันกรือเสะตากใบ เขาจะทวงความยุติธรรมเนี่ยนะดิฉันบอกว่าก็ทวงดีๆก็ได้ทำดีๆก็ได้มาโพสต์ทำหาอะไร หลังจากที่ชัดเจนนะคะว่าไปทางนั้นทุกวันนี้แชร์แต่ข่าวฝั่งนู้นทุกวันนี้ก็คือโพสต์ด่าแต่ฝ่ายนี้ แล้วกูถามจริงๆนะคะว่าพวกคนอย่างพวกมึงเนี่ยได้ไปเท่าไหร่ถึงจะพอ มันต้องแดกจนท้องแตกตายได้ไงถึงจะพอ ที่ผ่านมาเนี่ยนะฉันบอกว่ามวลชนหรือคนเสื้อแดงส่วนใหญ่อะเขารู้ ว่าอะไรเป็นอะไรแต่เขาเนี่ย นะเขาไม่อยากพูดให้มันบัวช้ำน้ำขุ่น แล้วก็แล้วกันไปมึงไม่เลิก มึงยังจะ อย่าคิดว่ามึงจะไปแฉเขาอย่างเดียวนะมึงไม่กลัวมึงโดนแฉกันบ้างเหรอแต่ละตัว ฮะ วันๆมีแต่คนมาทวงความยุติธรรมให้คนเสื้อแดงแม้กระทั่งไอ้พรรคการเมืองนะฮะที่แบบว่าเป็นคนที่ บรรดาแกนนำเคยขึ้นเวทีไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสีส้มมึงขึ้นเวทีกันมาหมดแล้วกปปสมึงก็ไปช่วยกันเป่านกหวีด วันดีคืนดีก็มาเคลมนะว่าจะต้องแบบนู่นนี่นั่นแล้วเป็นยังไงคะถ้าจะทวงวันนี้ฉันบอกว่าไปทวงพวกนี้สิ และอภิสิทธิ์สุเทพมึงปล่อยให้มันนอนเกาตูดอยู่ทำไมมันเป็นคนที่ทำเรื่องไอ้คนที่มาทวงเนี่ยแทนที่จะไปทวงกับทางนั้นมาทวงกับเพื่อไทย มาจนถึงวันนี้ดิฉันถามว่าการเป็นพรรคการเมืองหรือการเป็นรัฐบาลในวันนี้มันไปสั่งใครได้เหรอ ถ้าเขาสั่งใครได้เขาก็ไม่ต้องโดนตรวจสอบสินะนายกเศรษฐาก็คงไม่ต้องโดน นะหรือแพทองธารก็คงจะไม่ต้องมีเรื่องให้คนมาร้อง